ถ้าเป็น WTI West Texas Crude Oil นะครับก็จริงๆชุดนี้เป็นชุดดีดนะฮะแต่ชุดดีดตรงนี้มันแยกแตกออกมาเป็น3คลื่น นะครับก็ คลื่นแรกผ่านไปแล้วแล้วก็ดีดขึ้นมาเสร็จก็มีการย่อซึ่งย่อก็หวาดเสียวเหมือนกันนะเพราะว่าย่อลงมาลึกเหมือนกัน นะครับแต่ว่าถ้าจะดีดต่อจริงต้องไม่หลุด67เหรียญนะครับภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ต้องไม่ต่ำกว่า67เหรียญตอนนี้น่าจะอยู่เมื่อกี้ผมดูก่อนที่จะเข้ารายการตอนนี้อยู่72นะครับ last trade อยู่72นะก็ถ้าจะขึ้นต่อเนี่ยต้องไม่หลุด67เหรียญนะครับแล้วก็มีแนวถัดไปคือ78เหรียญ แล้วถ้าไกลๆเลยก็92เหรียญ นะครับแต่ชุดนี้ปัจจุบันคือชุดดีดคิดว่าน่าจะดีดมากกว่าลงนะฮะคิดว่าน่าจะไปหา78 80 92อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับสำหรับน้ำมันเวสเท็กซัสนะครับที่เป็น weekly chart นะเพราะคลื่นมันคลี่ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับน่าจะเป็นคุณแม็กซ์ตีฟิโบเนชีมาแต่ว่า ไม่เป็นไรไอ้ภาพนี้จะคล้ายๆกัน ผมก็จะแค่โชว์ให้ดู MACD ว่า MACD ก็เริ่มสร้างฐานที่ผมวงกลมข้างล่างนะใน
อืม
weekly chart ก็เริ่มสร้างฐานแล้วก็พยายามจะ ค่อยๆดีดตัว นะครับสำหรับตัวน้ำมัน ก็มองดีดมากกว่าลงนะฮะสำหรับน้ำมันนะฮะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่า เล่นด้วยความระมัดระวังที่สุด <laughs> นะครับก็คือกลุ่มพลังงาน นะครับผมยังคิดว่ากลุ่มพลังงานไปไม่ได้ไกล ยังคิดอย่างนั้น นะครับพลังงานยังไปไม่ได้ไกลยังแค่ technical rebound แหละ นะครับไปผมไม่ได้เปลี่ยนเทรนรอบใหญ่ เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้หุ้น domestic play จะขึ้นได้ดีกว่า หุ้น ต่างประเทศ นะครับ นั่นก็ไม่บอกว่าเขาแย่นะแต่ว่าก็ถ้าจะเลือกเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ อาจจะหาจังหวะขายด้วยซ้ำไปแล้วรอไปดู ครั้งหน้าแล้วกันว่าจะ มองกลุ่มนี้เป็นยังไงครับ
Sector ที่อันคิดว่าจะเด่นในเดือนนี้อันคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของพลังงาน
อืมอืม
นะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มพลังงานแต่ต้องเรียนว่าจะเป็นพลังงานต้นน้ำ นะครับพลังงานต้นน้ำน่าจะเด่นกว่านะครับอันมีทำตัวเลขไหมทุกท่านดูนะครับว่าทำไมอันคิดว่าพลังงานต้นน้ำทำไมถึงจะเด่นในเดือนนี้นะครับก็อันที่หนึ่งเลยเนี่ยกลุ่มพลังงานต้นน้ำน่าจะได้รับผลกระทบจำกัดจากนโยบายของ
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่ละกันเพราะว่านั้นไปกระทบกับกลางน้ำปลายน้ำใช่ไหมครับแต่ว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยราคาน้ำมันดิบจะมี3ปัจจัยบวกคือการเข้าสู่ driving season ของสหรัฐนะการ ที่สหรัฐจะเติมน้ำมันกลับเข้าสู่คลังยุทธศาสตร์แล้วก็การประชุมโอเปกที่รออยู่วันที่4มิถุนายนนะครับเอากราฟนี้มาให้ดูเดี๋ยวที่แล้วเอากราฟนี้มาให้ดูเป็นเรื่องของ Sell in May ถ้าทุกท่านจำกันได้แล้วมันก็เป็นสถิติที่สะท้อนได้เห็นว่าตลาดน่าจะลงเดือนมิถุนายนทำตัวเลขมาให้ดูเหมือนกันดูแล้วน่าจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากหน่อยอันนี้คือการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบ นะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า5ปีย้อนหลังเนี่ยราคาน้ำมันดิบมักจะปรับตัวขึ้นประมาณ 6.7% เห็นไหมครับว่า5ปีย้อนหลังนะมีลบปีเดียวในปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยอันเชื่อว่าน้ำมันดิบน่าจะ มีโอกาสปรับตัวขึ้น นะครับแล้วน่าจะช่วยหนุนหุ้นเป็นตัวตัวเช่นปตท.สผ.
หลักๆนะครับตัวน้ำมันนะครับนะก็มีการยก high นะครับทำ high สูงขึ้นกว่า previous high ที่แล้วนะครับนั่นก็แปลว่าไม่ควรทำตัว low เนี่ยลงมาต่ำกว่า previous low ก่อนหน้านะครับงั้นก็ mark ความเสี่ยงตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าตัวน้ำมันเองนะครับ ตรงนี้ฮะทุกคนประมาณสัก70เหรียญนะครับเป็นแนวรับที่ห้ามหลุดทุกๆกรณีถ้าลงมาตรงนี้ เดี๋ยวจะมีอีเวนต์แปลกๆเกิดขึ้นมาในพวกฝั่งน้ำมันอาจจะมีอะไรระเบิดแถวนั้นแถวนี้เดี๋ยวค่อยดูนะฮะคือว่าน้ำมันมันแปลกอย่างพอถึงแนวรับสำคัญสำคัญมันมักจะมีอีเวนต์แปลกๆระเบิดเกิดขึ้นนะฮะก็ประมาณสัก70เหรียญนะครับอย่าต่ำกว่านี้แล้วกันนะครับนะ
อา
นี่คือปตท.ครับแล้วเรามองว่า อันนี้คือเดือน1ไปจนถึงเดือน12เหมือนกัน ถ้าเราต้องการซื้อ DCA ลงทุนในหุ้นปตท.
อืม
เราไม่ควรซื้อเดือนมกราคมกุมภาแน่นอนถูกไหมครับ
อืม
เราควรซื้อเดือนนี้ คือเดือน March แล้วก็
ครับ
April เราไม่ควรซื้อเราควรซื้อในเดือน
อื
May
ม
June เราซื้อตรงนี้ได้แต่ที่เราอาจจะไม่ซื้อเพราะว่ามันก็คือมีการลงมาเราอาจจะดักมารอซื้อตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือถ้าให้คือตรงนี้เราอาจจะต้องไปวางแผนว่าคือถ้าเป็นผมนะครับผมจะซื้อเดือน3นะครับแล้วก็ซื้อเดือนที่เป็นสีแดงเนี้ยได้เปรียบละ
อา
นะครับอาจจะ3 5 6นะครับ7นะครับ9แล้วก็เดือน10
อืม ครับ
อย่างนี้คือก็จะได้เปรียบกว่าการที่เราไปซื้อเดือนที่มันเขียวๆซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร
อ๋อครับ อืม อืมอืมครับเข้าใจครับเอ้ยแต่ไอตัวฟังก์ชันนี้มันพิมพ์ว่าอะไรเหรอครับมันถึงจะขึ้นมาไอตรงข้างล่างอะครับ
ใช้คำว่าตัวนี้ครับ seasonality like ครับ
อ่าโอเคเพื่อนๆนักลงทุนนะครับอันนี้เผื่อจะได้เอาไปใช้กันนะครับโอ้อันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค
ครับ
อันนี้หลาย
เพราะว่าปกติคือผมใช้
สามท่านละอืม
กับตัวยางพารามากกว่าเพราะว่าตัวยางพารามันเป็นสินค้าเกษตร
อืม
ทีนี้สินค้าเกษตรเนี่ยเขาก็จะมีฤดูกาลชัดเจนว่า
อ๋อ
ใน1ปี ตัวยางพาราเขาสามารถกรีดได้8เดือนถึง9เดือน แล้วก็กรีดนี่ก็คือมีน้ำยาง8ถึง9เดือนแล้วก็จะไม่มีผลผลิตประมาณ
อืม
3-4 เดือนนั่นหมายความว่าช่วงเดือนที่ไม่มีผลผลิตเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคาค่อนข้างจะสูง แต่ช่วงไหนที่มีผลผลิตเนี่ยแน่นอนนั่นคือปริมาณออกสู่ตลาดเยอะเนี่ย ราคาก็จะมีการ drop ลง นะครับอันนี้คือพูดในแง่ของตัวปริมาณที่ออกสู่ตลาดก่อน แต่ว่าสิ่งที่มันจะมีผลกับราคามันอาจจะต้องดูเรื่องของตัวสต็อกด้วย นะครับแล้วก็เรื่องของตัว demand supply ด้วยแต่ในแง่ของการที่เราดูเป็น season นะครับทำให้เรารู้รอบใหญ่ๆว่ารอบขึ้นกำลังจะมารอบลงกำลังจะมาแล้วเราจะได้วางแผนถูกว่า ถ้ายางกำลังจะเป็นขาขึ้นหรือยางจะเป็นขาลงเนี่ยก็เหมือนกับเราคาดการณ์เรื่องของตัว เรื่องของตัวพยากรณ์อากาศเหมือนกันแหละกับการเป็นการคาดการณ์ในเรื่องของการดูว่าแนวโน้มของราคายางเป็นยังไงนะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะมีปัจจัยที่มันสอดคล้องกันนะครับน้องอีกแต่ว่า
อืม
ในเมื่อผมเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับยางพาราด้วยแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ด้วยเราก็จะมีข้อมูลในฝั่งของตัว future คือตลาด future เนี่ยมันก็จะเป็น ตัวที่มันสะท้อนของคนที่มองตลาดยางพารา future หมด ว่าเขามองตลาด future ล่วงหน้าเป็นยังไงมันก็จะสะท้อนตัว ที่มันเป็นราคา spot หรือว่าเป็น physical เป็น physical คือเป็นราคา physical ณตอนนี้ว่าปัจจุบันตอนนี้ราคามันเป็นยังไงมันก็จะสะท้อนครับ นั้นอย่างตัวผมเองคือผมเป็นผู้ประกอบการรายเล็กๆอย่างเช่นถ้าศรีตรังเนี่ยเขาก็จะใหญ่กว่าผม ผมก็ทำธุรกิจคล้ายๆศรีตรังก็คือทำธุรกิจน้ำยางข้นเหมือนกัน แต่เวลารอบของบริษัทใหญ่ๆครับเขาก็จะเหมือนกับรอบเขาจะไกลกว่าเราเงินเขาจะเยอะกว่าเราสต็อกเขาจะเยอะกว่าเราพื้นที่จัดเก็บยางเขาจะเยอะกว่าเราดังนั้นถ้าเกิดเราไปเทรดตามรอบของเขาเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้
อ๋อ อืม
เราในแง่ของการที่เราเป็นนักลงทุนนะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือบางตัวที่มันใกล้เคียงกับเราหรือว่ามันเหมาะสมกับเราเราคำนวณมาแล้วว่า ตัวเงินเรามีเท่านี้ นะครับแล้วก็หน้าตักเรามีเท่านี้สต็อกเรามีเท่านี้เราควรจะต้อง เลือกเรื่องช่วงเวลาในการเทรดเครื่องมือที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้คือเป็นถึงที่มาว่าเวลาเราลงทุนปุ๊บทำไมรายใหญ่ๆ เขาชอบดู time frame weekly หรือว่า monthly นะแต่ถ้าเกิดเราดู weekly หรือ monthly ตามรอบของ momentum เนี่ยเราไม่ไหวเงินเราหมด
อ่า จริง
ต่อให้ลงมาเราก็ลากเงินเราหมดแล้วเงินเราไม่หมดไม่พอนะครับเราไม่มีที่เก็บยางแล้ว เราจะซื้อมาเก็บโดยที่เราไม่ขายออกไปไม่ได้อันนั้นคือเรื่องในแง่ของกระบวนการผลิตเนี่ยผมก็เลยต้องมีความรู้ในเรื่องของตลาดฟิวเจอร์ แล้วก็ตลาดฟิวเจอร์มันก็จะมาช่วยในเรื่องของตัวการทำ hedging ด้วยหรือว่าเรื่องของการทำ arbitrage ด้วยดังนั้นคือเวลาเราเทรดตลาดฟิวเจอร์ครับเราไม่ได้เทรดเป็น ลักษณะที่เราเก็งกำไรในการเทรดแบบ directional trade อย่างเดียวเราต้องมองว่าตัวตลาดฟิวเจอร์ครับมันก็มีเรื่องของตัวการทำ
อืม
hedging หรือ arbitrage นะครับเราสามารถทำ hedging ได้ ทั้งระหว่างยาง spot กับยางฟิวเจอร์นะครับหรือว่าเราสามารถทำ arbitrage ได้ระหว่างตัวยางสิงคโปร์กับยางญี่ปุ่นหรือแม้แต่ทำระหว่างยางญี่ปุ่นกับยางจีนหรือทำยางจีนกับยางไทยก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้หมดขึ้นอยู่กับว่า เรามีความรู้ระดับไหนนะครับนั้นก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ
อืม